คลิปนี้ยังอยู่ในสูตร ดับเบิ้ล sma นะฮะ โดยที่วันนี้ผมจะเทรดผ่านมือถือครับ แล้วก็ต่อสาย โอ ที จี แบบนี้นะครับ มันก็จะเหมือนกับเล่นผ่าน พี ซี นะครับสำหรับใครที่ไม่มี พี ซี นะฮะทำแบบนี้ก็ได้นะครับอ่ะมาดูครับ sma เป็นอะไรบ้างนะครับ อันที่หนึ่งครับ ผมตั้งค่าเป็น sma หก นะฮะ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเส้นที่เร็วหน่อยนะฮะ เป็นสีแดงนะครับ และอีกเส้นหนึ่งครับ เป็นเส้น sma สิบสี่ นะครับ ผมจะตั้งเป็นสีเขียวนะฮะ อ่ะกดใช้งานไปนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ สูตรง่ายๆครับ ถ้าเส้นสีแดงตัดขึ้นนะฮะ เราทาย call นะครับ แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นสีแดงตัดลงครับ ทาย put ครับ และถ้าเกิดสองเส้นนี้มันแหกเยอะครับ มันก็มีโอกาสที่จะเป็น put อย่างนี้ได้เหมือนกันนะฮะ ถ้าเป็นขาลงแบบนี้นะครับ อ่าลองดูเป็นตัวอย่างแล้วกันนะฮะ วันนี้ผมใช้ ยู เอส ดี บี อาร์ แอล แล้วก็ อี ยู อาร์ เจ พี วาย นะครับสองอันนี้เนี่ยเทรนมันชัดครับเพื่อนครับ ก็ใช้สูตรนี้ค่อนข้างแม่นเลยนะฮะอ่ามาดูครับผมตั้งค่าเป็นกราฟสิบวินะเพื่อนนะ อย่าลืมนะฮะ กราฟสิบวินะครับ อ่าแบบนี้นะครับ แต่ว่าสัญญาเนี่ยจะเป็นห้าวิครับเพื่อนครับ อ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวผมเล่น ยู เอส ดี บี อาร์ แอล ก่อนแล้วกันนะฮะ อ่าเดี๋ยวจะเทรดให้ดูเป็นตัวอย่างสักห้า win ขำๆครับไอ้ลองดูฮะ ลุ้นครับ ตอนนี้มันแหกออกนะครับ เป็นเทรนขาลงฮะ ลง put ไปเลยครับ นี่นะฮะ ถ้าเกิดเส้นมันแหกออกแบบนี้ครับ ยังไม่ได้ครับเพื่อนครับ เราไปไม้สองครับ สองหนึ่งเจ็ดนะฮะ ดูก่อนนะฮะว่ามันจะเป็นเทรนขาลงหรือเปล่าฮะ รอให้มันแหกชัดๆก่อนนะฮะ นี่นะฮะ เส้นสีแดงกับสีเขียวแหกกันตอนขาลงครับ เราจะทาย put นะฮะ แต่ถ้าเกิดสีแดงมันตัดขึ้นอย่างเงี้ยครับ เราจะทาย call ครับ ต้องตัดเส้นสีเขียวก่อนนะฮะ ต้องให้มันตัดเส้นสีเขียวก่อนนะครับ ตัดไหมฮะ อ่ารอสัญญาณนิดนึงครับ อ่ามีแนวโน้มจะตัดขึ้นครับ เดี๋ยวผมจะรอจังหวะแท่งต่อไปนะครับ ถ้ามันตัดปุ๊บผมซัด call เลยครับ อ่ะตัดแล้วครับ ไปเลยฮะ เป็นไงฮะ ได้เลยไหม ได้เลยไหม เรียบร้อยครับ อ่าหนึ่ง win แล้วนะฮะ ไม้สองนะครับ อ่ะกลับไปไม้หนึ่งใหม่ครับครับ อ่ะดูก่อนนะฮะ ตอนนี้สัญญาณสีแดงเป็นขาขึ้นครับ เรา call อีกทีครับ ได้ไหมฮะ อึบ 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 แม่นะฮะ ยังไม่ได้ครับเพื่อนครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับเพื่อนครับ เราก็ดูทีละไม้นะครับ เป็นไงฮะ เส้นสีแดงงัดขึ้นไหมฮะ งัดขึ้นไหมครับ ถ้างัดขึ้นซัดเลยครับ อ่าโอเค call อีกทีครับ ดูซิได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่า เรียบร้อยสอง win ละนะครับ อ่ะกลับไปไม้หนึ่งใหม่ต่อครับครับ ตอนนี้มันยังมีแรงอยู่นะครับ เส้นสีแดงครับ เดี๋ยวผมรอแท่งถัดไปครับ ซัดอีกทีฮะ จัดไปเลย ได้เลยไหม ได้เลยไหมโอ้รอบนี้น่าจะชิลครับ เรียบร้อยครับสาม win แล้วนะฮะ อ่ะคราวนี้ผมเปลี่ยนสินทรัพย์บ้างครับ เป็น อี ยู อาร์ เจ พี วาย นะครับ อ่ะพอดีเลยครับ เส้นสีแดงจะตัดเส้นสีเขียวขาลงแล้วครับ รอให้มันตัดชัดๆก่อนนะครับเพื่อนนะ รอก่อนนะครับ รอสัญญาณก่อนนะครับ ถ้ามันตัดปุ๊บเนี่ยลงเลยนะฮะ ยังครับ ยังไม่ตัดครับ ยังไม่ตัดฮะ มันยังมีลีลาอยู่นะฮะ ไม่เป็นไรครับ เอาให้มันชัดๆนะเพื่อนนะ เดี๋ยวแท่งต่อไปถ้ามันชัดปุ๊บผมจะตัดเลยนะครับ ได้ไหม ได้ไหมตัดเลยไหมอ่ะตัดแล้วไปเลยครับ พุทธครับเป็นไงครับจบเลยเปล่าแม่ไม่ได้ครับมันขึ้นมานิดเดียวเองครับเพื่อนครับไม่เป็นไรครับไปไม้สองต่อนะครับ อ่ะระหว่างนี้เราดูสัญญาณก่อนนะฮะเส้นสีแดงครับรออีกสักแท่งหนึ่งนะฮะถ้ามันปักลงชัดๆนี่ลงเลยฮะจัดไปเลยฮะ ยังอยู่นะฮะแรงยังมาครับแรงยังมาแม่นะฮะยังไม่ได้อีกครับไปไม้สามต่อครับเพื่อนครับ ไม่เป็นไรฮะทีละไม้ทีละไม้นะครับอ่ะผมรอดูอีกทีฮะว่ามันจะลงไหมอ่ะลงอีกครับไปเลยฮะน่าจะได้นะรอบนี้เป็นไงเรียบร้อยอ่ะโอเคครับสี่ win แล้วครับเพื่อนครับไป win สุดท้ายครับตอนนี้แรงยังลงอยู่นะฮะเดี๋ยวเราจะรออีกสักแท่งหนึ่งครับแล้วค่อยเข้าออเดอร์ครับเป็นไงฮะ จบเลยหรือเปล่าครับ win ที่ห้าอืมยังไม่ได้นะครับอ่ะไม่เป็นไรครับค่อยๆรอฮะมาตอนนี้แรงหมดแล้วครับสังเกตว่าเส้นสีแดงมันเริ่มงุ้มเข้าแล้วเห็นไหมฮะเริ่มงุ้มเข้าหาเส้นสีเขียวครับดูสัญญาณไปก่อนนะครับมันยังขนานกันอยู่นะฮะเดี๋ยวดูฮะเกือบแล้วให้มันตัดอันตัดครับลงคอเลยครับ แม่นะครับมันไม่ได้ครับมันยังไม่ชัดพอครับครับผมพลาดไปเองนะฮะอ่ะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรารอไปที่ไม้สามต่อนะครับคราวนี้ต้องรอให้เส้นสีแดงเนี่ยมันปักหัวลงชัดๆนะฮะอ่ะลงไปเลยครับตอนนี้น่าจะได้ฮะรอบนี้เป็นไงครับอ่าเรียบร้อยนะครับอ่าเพื่อนๆก็ไปลองใช้สูตรนี้นะฮะฝึกให้แม่นๆครับถ้าเกิดใช้คล่องเนี่ยบอกเลยฮะทำกำไรได้ชิวๆเลย